ช่วงเนี้ยหนูเห็นดารา influ เขามาแบบขายของกันเยอะมากแล้วขายดีมากคือยอดขายแบบถล่มทลายหนูแบบลองเลือกสักคนแล้วแบบว่าลงทุนตุ้มเดียวเลยดีปะ
อ๋อเออ เออ ยังไม่เคยขายเขาเลยใช่ไหม
ใช่
พี่ไม่ค่อยเห็นด้วย
ทำไมอ่ะแต่เขาขายได้เยอะนะ
แต่พี่เชื่อว่าดารา influ หลายๆคนเขาก็เก่งจริงพี่นั่งดูโอ้โหขายกันขนาดนี้เนี่ยแต่ว่าไม่ใช่ว่าสินค้าของเราจะเหมาะกับดารา
เออ เออ
influ ทุกคนถ้าเราใส่เงินหมดถ้าเกิดเขาไม่ใช่คนที่ช่วยให้เรายอดขายได้อะเราหมดตัวเลยนะ
เออ ก็จริงอ่ะมันเจ๊งได้เลยอ่ะอืม
ถูกไหม วิธีการฉลาดกว่าก็คือเรานั่งดูเขาจริงๆก่อนว่าสินค้าคล้ายๆของเราอะคือคนอื่นไปขายกับคนนั้นแล้วเป็นยังไงเราเลือกสักสองสามคนแล้วลองสองสามคนก่อนไหม
อืม อืม อ๋อ อ๋ออืม
ใช่ไหมแล้วคนไหนที่ยอดขายเราเติบโตก็ค่อยเพิ่มเงินเพิ่ม budget เข้าไปในคนนี้อย่างนี้พี่ว่าเหมาะกับยุคสมัยมากกว่านะ
ใช
เพ่ราะว่าดารา influ ก็ไม่ใช่คนเดียวนี่สมัยหูออกมาเป็นสิบสิบช่องเลยใช่ไหมล่ะไม่ค่อยแนะนำอ่ะให้เอาแบบเงินก้อนเดียวใส่ไปตะกร้าเดียวอย่างเงี้ยเพราะพี่เคยทำมาแล้ว
อืม อืมอืมอืม อืม
แล้วมันไม่ work หรอกเวลามันเจ็บมันเจ็บหนักค่อยๆทำค่อยๆใส่แล้วดูว่าคนไหนเติบโตค่อยเพิ่มที่คนนั้น
อืม อืม